แม่ป้า พอดีแกงปลากระป๋องไส้ร่อนสู้จะกินเด้อมึง
แกงปลากระป๋องไส้ร่อนกระตัดแม่เสียนร่อนน่ะน่ะน้อยมันดิพันคอตายเลยมันม้วนยากอ่ะ นี่เท่าใดกับใส่ลงไปเหมือดบ่ตัดบ่ เขียนน่ะโลด
เออเออสิตัดอยู่ดอกอืมว่าบาป
ม้วนไปเท่าใดมันก็บ่เหมือดจะเคียงสั่นตัว
ว่าบาปไปคัก
บ่ว่าบาปหรอกกูว่าความจริงนี่แหละ
อืม
กูเห็นรถกูจังเว้า กูบ่เห็นกูสิ
มื่อนี้ว่าสิแกงร่อนใส่ปลากระป๋องสู้แม่ป่ากินเด้อมื้อนี้ แซ่ร่อนกันเด้อ แซ่ร่อนกัน แกงร่อนใส่ปลากระป๋องจ้า สดห่อนๆก็สิแซ่บสนุกไม่ได้กินแต่ ทอดหมูกันจ้า ทอดหมูก็นั่งก็สิแกงร่อน ทอดหมูเหยียบไว้เมื่อนั่นแหละ มันเป็นหมูแดดแดดเดียวได้หมูหมักไว้ หมักใส่เกลือใส่ผงนัวธรรมดานี่แหละ ทอด ทอดกินกับข้าวฮ้อนๆก็สิแซ่บสนุกว่าแล้วหนึ่งเมนู ทอดหมูเดี๋ยวแกงปลากระป๋องบัดนี้จ้าแกงปลากระป๋องใส่ร่อนผักอีตูอยู่ในสวน ใส่บักม่วงมาหอบใหญ่หนึ่งพี่น้อง บักม่วงมันสุกมันล้น มันสุกมันล้นเต็มต้นอยู่นี่แหละเขาเอิ้นว่าบ่อึดบ่อยากเอ้ยตากขี้ดินอยู่
นี่กูจับเก็บมากินแต่ว่าย่านมือขาด
ตักเดี๋ยว ใส่อย่างแน่กว่า
ใส่หม้อละ
แกงปลากระป๋องอ่ะ
นั่นละ
นี่แม่นบ่ถูกต้องแล้วแม่นบ่
ใส่หม้อแล้วก็ใส่น้ำ
ฮะ
ใส่หม้อแล้วก็ใส่น้ำมันละ
เออ
แกงบ่เป็นก็
ถูกแล้วแม่นบ่
แกงบ่เป็นก็บ่ต้องใส่น้ำข้างหม้อเปล่าเราใส่โลด
ตำแล้วจ้า ตำพริกกระเทียม หอมตำพอบุบบุบเนี่ย ตะไคร้จ้า พริกแห้งค่อยใส่พริกแห้งใส่น้ำฝนแล้ว น้ำฝนนี่แม่ป้าต้มไว้ แกงต้มด้วยน้ำฝน แกงปลากระป๋องจ้าสิแกงปลากระป๋องแกงปลากระป๋องไปเก็บผักอีตู้แล้วได้บักม่วงสุกมา อืมได้บักม่วงสุกมาเต็ม เต็มหอบ ก็ใส่น้ำแล้วก็ใส่อัน เครื่องแกงนี่แหละจ้า หม้อเดือดแล้วก็โยนร่อนใส่ หม้อเดือดใส่น้ำบ่หลายดอกแต่ว่าก็อยากซดน้ำอืม ก็อยากซดน้ำก็ใส่พริกสามนวลอันนี้คือแกงปลากระป๋องด้วยค่ะ ที่ใส่หยดน้ำปลาแดกจักน้อยนิดนิดนึง น้ำปลาร้าพันปี เฮ็ดน่ากินจะขาดเกลือเพิ่นว่าใส่เกลือน้อยหนึ่งจ้ะ ทายหม้อเดือดผู้ใดบ่มีน้ำฝนก็กินน้ำมัน น้ำขวดน้ำหยังที่พวกเจ้าซื้อมาล่ะอืม คนลางคนเขาเจ้าก็บ่กินแล้วล่ะน้ำฝนอืม เขาเจ้าว่าบ่คือตะกอนตะเกา แม่ป้าแล้วห้องใส่โอ่งไว้แล้วพาข่อยใส่ข่อยก็เลยใส่น้ำเรา แล้วก็กินน้ำฝนได้จ้ะแล้วก็กินน้ำขวดไม่ต้องข่อยนี่แหละจ้างน้ำขวดมากิน อืม แช่วุ้นเส้นจ้าให้มันอ่อน แช่ร่อนนั่นแหละเนี่ยให้มันอ่อนเนี่ย ข่อยตัด ที่แม่ป้าแล้วยานต้องข่อยบ่ตัด มาจ้าหม้อเดือดแล้วก็ใส่ร่อนลงไป ร่อนนี่แช่ไว้ ใส่ร้อนแล้วนะคะ พวกเจ้าว่าน้ำหลายปะ แกงร่อนใส่ปลากระป๋อง สู้แม่ป้ากิน อืม ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าพันปีอีแม่ป้า ใส่ตะน้ำ <laughs> เฮียไว้ย่างดีแล้วเขาก็จะเอาปลากระป๋องลงจ้า ป๋องเดียว แกงป๋องเดียว แกงร้อนใส่ปลากระป๋อง ผงนัวจ้า ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย มันแม่นบ่ โอ้หอมปลาแดก เบิ่งกันได้จ้า บ่เค็มดอกพี่น้อง ง่ายแบบบานๆนี่ล่ะจ้าใส่น้ำปลาก่อนมันเป็นจางๆ ให้กินเค็มแล้วเอาคืนบ่ได้เด้อพี่น้อง จางนี่ยังว่าอัน เอาคืนได้อยู่เด้จางยังว่าเติม วันนี้มันอันนี้เราก็สิอันใส่หอมจ้ะ ใส่หอมต้นหอมกับผักอีตู หอม เสียงปลากระป๋องซื่อๆก็มาเฮ็ดให้พวกเจ้าเบิ่ง พวกเจ้าก็สิเฮ็ดกินเป็นอยู่ดอก บัดนี้ก็สิปรุงแล้วเด้อบัดนี้ผักแซ่บเนี่ย มันสิเลย มาเพิ่นมากินน้ำกันคนละจ้าแกงปลากระป๋องข่อย หม้อเดือดอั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 ดดิพุ่นน่ะ มาเด้อ แกงร่อนใส่ปลากระป๋อง แซ่บคักเลยปะเนี่ยสดฮ้อนๆนี่ คิดอยาก